สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พอกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินนี่ค่ะ เห็ดเข็มทองราดซอสพริกหม่าล่านะคะนี่ค่ะพี่น้องคะซอสหม่าล่าของเฮาเฮ็ดเองนะคะ เด้อนี่ค่ะ ล้นๆถ้วยเลยคนๆหอมคักขนาดค่ะหนูเฮ็ดเองนะคะเนาะซื้อผงมันมาค่ะซื้อผงมันมาแล้วก็เฮาก็มาเคี่ยวเฮ็ดเองใส่อันปรุงนั่นปรุงนี่ตามที่เฮามักนะคะเด้อมาค่ะพี่น้องค่ะ มาราดเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ ราดเลยค่ะ เอาหลายๆเนาะค่ะเนาะให้มันข้นๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าค่ะน้องไปโรงเรียนเออล้นแล้วค่ะเอ้ยล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว นะล้นแล้วค่ะบ่เป็นหยังดอกเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะใส่อีกจังหน่อย น้องบ่ได้กินน้ำค่ะน้องไปโรงเรียนมื้อนี้ถ่ายอยู่บ้านนะคะเด้อข้างบ้านค่ะ ใส่ตะเกียบของเฮา ขออนุญาตใส่ถ้วยรองนะคะเนาะซิมก่อนซิมน้ำซอสก่อน อืมเข้มข้นคักพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินกันเนาะค่ะเนาะเลยอยากนำ นี่ค่ะ อืม น้ำจิ้มเข้มข้นคักขนาดค่ะ เห็ดนี่บ่ต้องลวกโดนนะคะเด้อลวกประมาณ สองสามนาทีถ้าลวกโดนนี่มันสิเหนียวลวกประมาณส่ำนี้มันสิหอมดีคักค่ะ อืม ติดแขวแน่ น้องบ่ได้มากินน้ำแต่ว่าก็จ่งให้น้องคือเก่า เดี๋ยวเพิ่นอยากค่ะ หอมอันใส่อันงาน้ำค่ะในซอสหม่าล่าเนาะมันสิหอม ใส่ล่ะ อืม เยิ้มๆค่ะ เผ็ด <laughs> หม่าล่ามันสิมีความเผ็ดแหน่จักหน่อย บ่จักหน่อยหรอกค่ะ เผ็ดหลายเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก ถึงใจมาก อืม เฮ็ดซอสเองเทื่อแรกค่ะ แซ่บคือกันเด้ ซอสหม่าล่า ใส่อันพริกผงลงไปแหน่จักหน่อยเพื่อเพิ่มความเผ็ดเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่ก็ได้ เหลือถ้วยหนึ่งค่ะ เฮ็ดมาหลายเติบ ติดคอ <laughs> เผ็ดดีคัก น้ำตาสิไหลแล้วค่ะ เผ็ดคัก <laughs> เผ็ด น้ำตาแตก เผ็ดแต่ว่าเผ็ดแซ่บเด้พี่น้อง หูน้ำตาไหลเออโอ้ย น้องสิกินน้ำได้บ่เนาะเผ็ดปานนี้ อันนั้นยากหรือหนูใส่ตะเกียบบ่เป็นบ่ มันลื่นนะแม่ มันลื่น เห็ดยังห่อนอยู่เด้อค่ะเด้อ เพิ่งลวกมาเลย เอาซ่อนออกกันเพื่อน อืม เหงื่อแตก นี่ทุกคนยั่วมาก ฉ่ำๆเลยค่ะ ติดฟันหน่อย ผู้ใดสิเฮ็ดกินแนะนำว่า อย่าเฮ็ดเผ็ดหลายเด้อค่ะเด้อ ผงมาล่าพริกมาล่านะมันก็สิเผ็ดอยู่แล้วอันนี้หนูใส่อัน พริกป่นลงไปนำ มันก็สิเผ็ดเผ็ดเพิ่มอีก ต้องยำให้มันแหลกๆมันไม่ติดคอค่ะ มันหอน เออ ติดแขว เผ็ดซีดมาก สุดยอด ยำดนนะคะเพราะว่า ยำมาแหลกแล้วมันสิติดคอค่ะ <laughs> แซ่บอยู่เด้พี่น้องมันสีหอมหอมเห็ดแล้วก็หอม หนูใส่งาน้ำหอมงา เผ็ดแบบอร่อย ขี้หมูกแหล ผู้ใดกินเมนูนี่ น้ำตาต้องไหลอ่ะ <laughs> เผ็ดค่ะ เผ็ดแห้ง เผ็ดมากๆเลย แต่มันจะเผ็ดแบบ เผ็ดแบบ แซ่บนะแม่เผ็ดแบบจิ๊ดจ๊าดแซ่บๆนัวๆ มันร้อนค่ะ ชิ้นสุดท้าย อุ๊ย ดีแต่ดีใส่ตาเนาะ ติดแขว อืม ร้อนพร้อม เผ็ดค่ะ ชาลิ้นไปหมด นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดแต่เผ็ดแบบแซ่บค่ะมืดแล้วค่ะบัดนี้ เห็ดเข็มทองประมาณสาม สามถุงค่ะสามถุง กินจนหมดค่ะ ลวกแล้วก็บ่ต้องลวกโดนเด้อพี่น้องเด้อลวกแบบพอดีประมาณ สองถึงสาม นาทีมันสิหอมดีค่ะมันสิบ่เหนียว นั่นแหละค่ะพี่น้องคะผู้ใดอันบ่เคยกินก็ลองกินนะคะเด้อรับรองว่าเมนูนี้แซ่บค่ะแต่ว่าตอนกินก็อย่าเฮ็ดให้มันเผ็ดหลายมันก็สิเผ็ดแห้งแต่ผู้ใดมักเผ็ดแห้งก็ ก็แล้วแต่ค่ะเอาตามสะดวกตามสบายใจค่ะ แซ่บมากเมนูนี้นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอลาสำนีเนาะค่ะเนาะจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเนี่ยนะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะเด้อสวัสดีค่ะ